แต่งอาหารของเขาเนี่ยจะมีความพิถีพิถันเป็นอย่างมากค่ะ มีลิ้นจี่นะคะมะนาวนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นมะนาวฝรั่งนะคะเขาเรียกเลมอนเขาไม่ได้เรียกลามนะ ถ้าลามเนี่ยคือมะนาวก็จะเป็นมะนาวไทย แล้วก็ลูกเขาจะสีเขียวนะคะ ก็มีความกลมกล่อมนะคะ คือมัน melt in the mouth ละลายในปากนะคะ ส่วนตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ มีจุดถ่ายรูปด้วยนะคะ ตรงบริเวณนี้ สวัสดีค่ะทุกคนพี่ปายเองนะคะ วันนี้นะคะพี่ปายก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรับประทานขนมหวานนะคะ ที่ร้านหลงไหลโฮมคาเฟ่นะคะ ซึ่งร้านแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกะไหลอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะ การขับรถนะคะคือเราสามารถขับรถ จากอำเภอตะกั่วป่านะคะ ไปที่อำเภอเมืองนะคะ บ้านกะไหลนะคือเราจะใช้ถนนเพชรเกษมการเดินทางไปที่นู่นนะคะ เราจะเริ่มจากที่อำเภอตะกั่วป่านะคะ จากที่ตะกั่วป่าไปที่หลงไหลโฮมคาเฟ่เนี่ยเราจะใช้ระยะ เวลาประมาณ1ชั่วโมง22 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ สองบรรยากาศข้างทางนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นตำบลคึกคักนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอตะกั่วป่า ตอนนี้เราก็มาถึง บริเวณเขาหลักแล้วนะคะ ซึ่งเขาหลักเนี่ยก็จะเป็น เขตปกครองอยู่ในอำเภอตะกั่วป่าเหมือนกันนะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณแหล่งท่องเที่ยว ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึง ร้านหลงไหลโฮมคาเฟ่แล้วนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เราอยู่ในซอยเราจะหลงหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในซอยนะคะ แล้วก็ร้านที่เนี่ยก็ จะเป็นร้านที่ เหมือนคือเราจะถึงตัววัดก่อนนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ร้านหลงไหลโฮมคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านสไตล์จีนโบราณนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบนอกนะคะ มีต้นไม้ด้วย ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็น sanitizer นะคะ เจลล้างมือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ Home Cafe ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในร้านแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะสั่งนะคะ ก็คือตรงนี้เขาก็จะมีขนมหวานนะคะ ก็จะมี list รายการอยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ปายจะสั่งเป็นขนมหวานโอเอ๋วฮันนี่เลมอนนะคะหนึ่งที่ โอเคค่ะ ส่วนตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ มีจุดถ่ายรูปด้วยนะคะ ตรงบริเวณนี้ ตอนนี้นะคะพี่ปายก็อยู่ร้านหลงไหลโฮมคาเฟ่นะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงานะคะ การขับรถมาที่นี่นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมง22นาทีค่ะ จากอำเภอตะกั่วป่ามาที่ร้านหลงไหลคาเฟ่แห่งนี้นะคะ การเดินทางนะคะ สมมติถ้าท่านไหนที่อยู่ที่ภูเก็ตหรือว่าเขาหลักหรือว่าตรงบริเวณส่วนไหนของจังหวัดพังงาเนี่ยก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ร้านที่นี่นะคะจะเปิดตอนวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์ค่ะ ช่วงระยะเวลาในการเปิดนะคะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาตอนประมาณ 10 โมงครึ่งนะคะ จนถึง 5 โมงครึ่งนะคะ ของวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ ส่วนสมมติถ้าใครมาที่นี่นะคะ ก็คือที่นี่เขาจะมีเมนูขนมหวานแล้วก็ อาหารนะคะ ซึ่งอาหารหรือว่าขนมหวานเนี่ยก็จะเป็น อาหารของชาวจีนฮกเกี้ยนนะคะ หรือชาวเพอรานากันนั่นเองค่ะ แล้วก็เหมือนสมมติถ้าทุกคนมาที่นี่เนี่ยทางร้านเขาก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็น โอเอ๋วนะคะ โอเอ๋วเนี่ยเป็นขนมหวานนะคะ ซึ่งขนมหวานเนี่ย เป็นขนมหวานที่ชาวจีนฮกเกี้ยนนะคะ คือได้ เป็นคนที่คิดค้นสูตรขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่เคยรับประทานโอเอ๋วนะคะ คือทุกคนเนี่ยสมมติถ้าเราเดินทางมาที่ภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต และก็จังหวัดพังงา เราก็สามารถหารับประทานได้นะคะ แต่ว่า จะหาค่อนข้างยากนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ขายอยู่ในร้านทั่วไปนะคะ แต่สำหรับพี่ปายแล้วนะคะคือก่อนหน้านี้ตอนที่พี่ปายเคยทำงานที่อาบูดาบีเนี่ยตอนที่พี่ปายเคยบินไปที่สิงคโปร์หรือมาเลเซียนะคะ ตัวขนมหวานโอเอ๋วเนี่ยคือเราสามารถหารับประทานได้ที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศมาเลเซียค่ะ ซึ่งสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมของชาวเพอร์นากันแล้วก็ชาวจีนฮกเกี้ยนนั่นเองค่ะตัวขนมนี้นะคะ เกิดสมมุติถ้าใครไปประเทศไต้หวันมาก่อนเนี่ยก็เคยเห็นขนมหวานวุ้นกบเนี่ยก็คือลักษณะของขนมหวานตัวนี้นะคะ จะค่อนข้างคล้ายกันนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยเราจะนิยมทานรับประทานกับน้ำแข็งใส นะคะ เป็นน้ำแข็งใสแล้วก็น้ำแข็งบดค่ะ พี่ปายอยากจะบอกว่าพี่ปายได้สั่งเกี๊ยนทอดมารับประทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยเขาก็ จะมีมุมถ่ายรูปแบบสวยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายในร้านหรือว่า ข้างหลังร้านนะคะ แล้วก็บริเวณด้านนอกนะคะ แล้วอยากจะบอกว่า บ้านที่นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านของยุคของโบราณของชาวจีนนะคะ เป็นของสไตล์ของบ้านโบราณของชาวจีนนะคะ ซึ่งสามารถแบบเราสามารถหาบ้านเหล่านี้ได้ที่ ในแถบทะเลอันดามันนะคะ ก็คือแถบ ภูเก็ตพังงานะคะ ก็บ้านหลังนี้ก็จะเป็นโทนสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ ก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็สวยงามเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่เกิดถ้าไงเราไปรับประทานโอเอ๋วกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ของทานเล่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของทานเล่นนะคะ ตอนนี้พี่ปายก็รอ signature โอเอ๋ว honey lemon นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะกำลังรออยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะก็พี่เขาก็มาเสิร์ฟ OL Honey Lemon แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็น signature ทางร้านนะคะ ที่ทางร้านแนะนำค่ะ ตกแต่งของอาหารเนี่ยจะสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในจานเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ มาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่ปายให้ทุกคนดูนะคะ
บ้างเลย
การจัดแต่งนะคะ การตกแต่งอาหารของเขาเนี่ยจะมีความพิถีพิถันเป็นอย่างมากค่ะ ในนี้นะคะเขาก็จะมีแน่นอนค่ะ จะมีวุ้นก็จะเป็นตัวเจ้าโอเอ๋วนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีลิ้นจี่นะคะ แล้วก็ตกแต่งข้างๆด้วย มะนาวนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นมะนาวฝรั่งนะคะเขาเรียกเลมอนเขาไม่ได้เรียก lime นะ ถ้า lime เนี่ยคือมะนาวก็จะเป็นมะนาวไทย แล้วก็ลูกเขาจะสีเขียวนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็เขาจะมีดอกอัญชันด้วยค่ะ เพื่อความสวยงามเดี๋ยวพี่ปายขอรับประทาน เกี๊ยนทอดก่อนนะคะ เกี๊ยน เราต้อง dip ด้วยกับซอสนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ ส่วนน้ำซอสของเขาก็มีความกลมกล่อมนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มารับประทานเจ้าโอเอ๋วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวไซรัปตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ ค่ะ ขวดแก้วน่ารักมากเลย
ก็แล้วแต่ว่าเกิดถ้าเราต้องการแบบให้มันแบบหวานๆแล้วก็ใส่เยอะก็ได้นะคะ ว้าว รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ กลมกล่อมด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าวุ้นโอเอ๋วนั่นเองค่ะ ซึ่ง จะเป็นออกสีแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เป็นวุ้นนะคะ Melt in the mouth Melt in the mouth นะคะ ก็สมมติถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าละลายในปากค่ะ ก็เมื่อตอนเรารับประทานเจ้าโอเอ๋วเข้าไปนะ คือเราไม่จำเป็นต้องเคี้ยวเลยนะคะ คือมัน melt in the mouth ละลายในปากนะคะ ก็ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ ก็ เกิดถ้าท่านไหนที่มาเที่ยวที่จังหวัดพังงาหรือว่าภูเก็ตนะคะ ก็สามารถแวะมาตรงที่ร้านหลงไหลโฮมคาเฟ่ที่บ้านกะไหลในอำเภอเมืองจังหวัดพังงาได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะที่นี่เขาจะเปิดวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ เกิดถ้าไงพี่ปายก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ชมคลิปพี่ปายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสหน้าค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บาย